สั้น ใหญ่บ่? เต็มคัน
ต้อง ต้องมา ต้อง เต็มปาก เต็มปากปลา โอ้ย ตัวแรกแห้งมาในการเฮา ฝากเด้อ เดี๋ยว
โอ้ รับโลเลยเด้อ
ใส่โลแล้วนี่
โลเลยเด้อ
อยู่ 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 ปลา ปลา อีสายอยู่พุ่น คนละตัว
ดึงแฮง มันเข้าป่าแล้วนะ
เข้าป่าแล้ว ไอ้กันก็สายกูอยู่
รู้แล้ว ไอ้เก่าเลยเนี่ย
ตูดออกมา ตูดออกมา ไอ้กัน ตูดสายออกมา พอ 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 มานี่
เอา
โอ้ น้องเขา
ยุง ยุง
ปลา เอาปลาตัวก่อนนะ ปลา เอาปลาตัวก่อนนะ
เออ เอาปลาก่อนนะ
ปลาก่อนนะ ມັນບໍ່ຖືກລວງ ເອົາປານະ ເອົາປານະ ປາກ່ອນ ປາກ່ອນ.
ເອີ ປາອອກມາ.
ເອີ ມາຫາອ້າຍ ໄດ້ອອກເລີຍນີ້.
ເອົາ ສອງໂຕ ເອົາ
ແມ່ນ
ໂຕໜຶ່ງໃຫຍ່ ສອງໂຕໃຫຍ່.
ກິນປັບ ກິນປັບ. ໂອ້
ເຕັມປາກເລີຍໂຕນີ້.
ໂອ້ ປາມັນໃຫຍ່ນັ້ນນະ.
ຫາຍັງ ຕັກເລີຍເພື່ອນ
ຕັກຍັງມຶງນີ້ແຫຼະ.
ມາ ມາ ຕັກໃຫ້ມາ ມາ ຕັກໃຫ້ມາ ເອົາ ມາ
ໂອ້ຍ
ປາ ມີປາໄດ້ບໍ່? ເອົາ ຕັກປອກກັນກໍໄດ້ມາ.
ເອົາ ສູ້ມັນກ່ອນ
ສູ້ແນວນີ້ລະເນາະ ປາທູ
ສູ້ມັນກ່ອນ. ເອົາ ເຂົ້າ ເຂົ້າ
ບໍ່ຍອມ ບໍ່ຍອມ
ໃຫ້ມັນຍອມກ່ອນ. <laughs> ມັນບໍ່ຍອມເທື່ອ.
ຄືປາທູ ປາທູ
ໃສ່ດຽວກັນ
ໃສ່ດຽວກັນເລີຍ ກິນໜ້ອຍດຽວນະ. ລະວັງໃຫ້ກັນ ບ່ວງຊ້ຳ.
ໂອ້ ດຽວ
ກິນໜ້ອຍດຽວ
ໄອ້ຄັນດຽວ.
ດຽວເດີປາ
ເອີ
ຖອກອອກກ່ອນ.
ໂອເຄ
ກິນມາ ກິນມາ.
ເອົາ ກິນດູໂອກັບບູໂຄດອະ.
ເອົາ ປາໄປ.
ໂອ້ ສ່ຳນີ້ກໍພໍແລ້ວ ໄດ້ດຶງນີ້ ເບິດມືກໍພໍລະ ຫຼຸດແລ້ວນະ.
ໂອ້ ກັນຕີນະບໍ່?
ອັນນີ້ມັນນີ້
ດຽວເອົາໄປ
ພຸ້ນນະ ເອົາໄວ້ດູ.
เนี่ยเอาก๊อกตีจริงๆยังกิน เต็มปากเลย
ก่อนดู
ตัวเมื่อกี้โบกัดที่ใส่ใช่ไหม
เดี๋ยวมาเดี๋ยว
ยังไงบ้างยังไง
ดึงขึ้นเลย
เอาไปเลยกัน
ดึงขึ้นเลยนะ
ดีหน่อย
จะใส่ดึงขึ้นเลย
เออ
แล้ว ยุ่งยาก
จะถามซื้อเมียใช่ไหม
เหยื่อซี่ยังไม่อยากกินนะนั่นเหยื่อเศร้า
เออ
เนาะไอ้เนาะมันต้องเหยื่อตู้นี่อย่างเดียวนะดูนี่นะ
โอ้ เหลือ
เออสองฮะมองเก่าเท่านั้น
ในบุรุษบอก
เนี่ยนะ
กอเลย ต่ออยู่หัน
เดี๋ยวเห็นต่ออยู่
นะ
อ่า ตีจนเมื่อย
อยู่หรอวะ เออตัวนี้มันตี
ปล่อยละ
เอ้ยปลาส้มเงินแนว
เนาะ
โอ้
โอ้ตัวใหญ่
ได้ตัวใหญ่จะกว่าตัวน้อยอีก
ดี
ดี
ดูดิ
นี่เห็นบ่ เปลี่ยนแต่โดนนะบ่เลยเนาะ
เดี๋ยวใหญ่อีกว้าย
เอ้ ยแม่นะแม่นะ
จะคอยได้ดวงมันน้อย
ปล่อยบีบเลยนะดินเบียดเลยนะ
ดวง 3S มันก็
ยังไงวะ
จังหวะ
คือจู่มาเข้าสิ
ได้อยู่
นี่ ใส่กลาง
ได้อยู่
ใ
โอ้โห
ส่วัยรุ่น
โอ
โอ้
้ โห หูนี่คือ
มันแห้งซื่อ บักบวยบักบวย
บวยเนาะ
โอ้ตีจนเมื่อย
ปลาซีมึงใส่ปลาซีมึงดิ
กิ้งมันติดกระเป๋าเอง
เอาถึง
เออ
เดี๋ยวให้พอ
นะดึงขึ้น
นี่
มึงปวดออกกันได้ตัว
พอแล้วบ่พอแล้วบ่เอาไปอีกเอาไป โอ้คือว่าม่วนทีเด้เจ้าเอาไปอีกเอาไปไป เอาไป
โอ้ยปวดแทบ บ่ปวดนะก็สิ
ไปไปไปให้มันสุด สุดเอาสุดแล้วบ่ ก็ค้างเลยจ้ะนี่นะ
มันฟ้าวกินได้ไอ้หมดทัน
หักกระหาม เอากดล็อกแล้ว
โอ้มาวันนี้คือว่า แปลกแท้ แม่น้องพิษแล้วแต่โดนตีเนาะอ้ายเนาะ
บ่
มันตั้งก็ ฝูงปลาเลยนะ
เนาะ
เอาเนาะ
จะแก้มละ
นับบ่ได้ละ
เอาไปแล้ว
นับบ่ได้แล้วมันจะแต้ม
ได้ติ
บ่ได้
อ๋อ
เล่นตัว
ห้าหกตัวแหละ
ตัวใหญ่อยู่แต่ว่ามันล้ม
ไงอยู่อ่ะ
มันตีปะ
ฝั่งนั้นบ่ได้
มันเข้าบ่ได้ล้ม
การแข่ง
เห็นปลาบ่
นี่
ปลาส้มปลาส้ม
เอา
เยอะเลย
จะโยนให้มาดู
ซิงกิ้งนะ
เอาซิงกิ้งอย่างมาตีนะ
บัวอันนี้ปลาไก่เป็นซิงกิ้งแล้ว
เอาตัวนี้แหละ
ดูโอ
เออดู
ดูโอของแท้เลย
กูก็อยากลิ้นเมียนะนะ
เนี่ยมาแล้ว
บิลเล่บูโค้ดที่หนึ่งเลย คอยเกือบสาวแล้ว
คันบ่มีลมนี่แม่นโอ้ ได้หลาย
อยู่ในพุ่นอ่ะ
ลมโพดลมพิลึกหลาย
โอ้เป็นไง
จะนึกก็เศร้า
ไปจอยเขานะไปหาแต้มเขามื้อนี้เขาสีน้ำมาได้ดีนะ
นะปลาน้อยหยอกซื้อนะพี่นี่
พาไปนะ
ปลาน้อยหยอกซื้อเสื้อฮะ
มาได้มาได้
ปลาน้อยหยอกซื้อ
ไปเขา
เอานะ
เอามาไหมมาปลามาไหม
มาเด้อทางไว้ครับเด้อ
ห่วยตั้งแต่ใกล้สิได้กลับมาได้
โอ้กันพออย่างซี่เป็นตั้งแคมท่าแล้วได้นะ
ได้จะได้กลับแล้วนะ
ใกล้สิได้กลับแล้วนะ ทางรถนั่งอยู่บ่ฮู้เด้อตัวทางตัวนี้แม่นแล้วนี่นะ
ตั้งแคมท่า เฮ้ยทางตั้งแคมท่าเด้อ
โอ้ปลาบ่มีหรอ
ค่อยไป
ตีล้อลงไปได้ไม่ตรงใหญ่ เขาไปหน้าเคลื่อนนะ ถ้าว่าเขาไปหน้าเคลื่อนเลย
เส้นก้นไว้ละ ได้ครึ่งถัง
เปิดจอยซะเอ๊ะ
60 70
ไม่ตัวไม่เลย
เออ
ครับเดี๋ยว
ເອົາ ເຂົ້າສວຍ ເຮັດຫຍັງກິນ? เมนูหยัง หมูกระทะ
หมูกระทะ เชฟกระทะเหล็ก
หมูคั่ว
แท้ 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 เชฟกระทะเหล็ก
บาดแผล
หัวไข่
ดวงลุงบ่กัดเด้ กัดแต่มอง ท้อง
มันเป็นระบบป่าเข้าไปในป่า
เขาบอกว่าปั่นซื่อๆ บ่ต้องเจองา ปั่นไวๆ แล้วหยุด ปั่นไวๆ แล้วหยุด
บ่นะ อาทิตย์ไปมันติดอยู่นี่
ใหญ่เด้ตัวนี้นะ ดักลงอะ มันบ่ใหญ่ก็แม่นเกาะค้าง
มันโลเท่าไหร่ ถึง 2 โลไหม
มี 2 โลหรือบ่
โลปลายใช่ไหม
โลปลายตัวนี้ ใช่โล 5
โอ้ ใหญ่อยู่เด้ กอกศพมัน โอ้ ใหญ่อยู่เด้
โลปลายนิดหน่อย โอ้ อ้วนตับ
โลปลาย
อ้วนตับเลย
โอ้ ตุ้ย เอา เฮ็ดเอาเอง หลังๆ
ผมกิน ผมกินไป
ผมอยู่พุ่น นะ อยู่หัวดอนนี่หยังวะ
หัวดอนนี่นะ
นี่ก็แม่น มันขึ้นอยู่ ตอนไปขึ้นแล้ว
คืนนี้เฮ็ดเมนู คืนนี้เฮ็ดเมนูหยัง
ลาบ
ลาบ
ก้อย ก้อย
ก้อย เอาเข้าไป เริ่มค่ำละ นึ่งข้าวเด้อ ตอนนี้ นึ่งข้าวกำลัง นี่เนาะ ບ່ອນນອນเฮา อัดเปนอน กะนั่นนะ กางเต็นท์ บรรยากาศตอนค่ำ มากันเจ็ดคน
สวยบ่เข้า
มีดใหญ่เด้
เบอร์ใส่อย่างที่แกง ฮะ ยังเบอร์ใส่อย่างที่
ยังแท้ไอ้ปรุงเลย เอาธรรมชาติได้
หัว
ธรรมชาติ
ธรรมชาติได้
ทำມະຊາດ.
ວ້າຍ ຕູ້ສະໝານແຄດຈີນະ.
ເປັນຈັ່ງໃດ ຕຶກປາມື້ນີ້?
ແກງປາສູດ ມ່ວນໆ ໄດ້ດຶງຢູ່ ດຶງຫຼາຍໂຕຢູ່. ມື້ອື່ນສືບຕໍ່ ຫວັງວ່າຊິໝານກວ່ານີ້.
ຫາລູກຫາຕ້ອງມາ.
ຄົນຫວັງວ່າ ເປົ້າໝາຍວ່າ
ຊື່ໆໄດ້ນະ.
ເບິ່ງເປົ້າໝາຍຊິໄດ້ບໍ່? 5 ໂລ 5 ມີຈັກໂຕ?
5 ໂລ 5 10 ໂຕລວມກັນ.
ຢືມມືເດ້ ມືໃຫ້ມື ຢືມມືເດ້ ຢືມມືເດີ ມືໃຫ້ບໍ່ຖືກ. ຮູ້ ຂ້ອຍເຮັດໃຫ້ກິນລືມຮອດເມຍພຸ້ນເດ້ນີ້.
ປີ້ງປາ ໂອ້ຍ ເລີ່ມສຸກລະ. ຈິງເຈ ໂອ້ໂຕ.
ເຂົ້າໃໝ່ເດ້.
ກິນເຂົ້າຈັກໂມງລະ? 6 ໂມງ 40 ນາທີ. ແກງປີ້ງປາ ເກາະອັນ
ໂອ້ຍ ເຮົານີ້ໄດ້ມີ
<laughs> ຈານແມ່ເຈົ້າທີ່.
ໃສ່ຖ້ວຍຕົວນີ້
ໄປລະ ບໍ່ໄດ້ນຳລາວໄປບໍ?
มามา
เอาบ่พอเติมเด้อยังเหลือเด้อ เอาไปว่างกัน
ก้อยปลา
เอา ผมอะ
ผมนั้น
ผมพี่ไหม
บ่ผมบีมัน
พี่
2 โลเด้
ผมมีเนี่ย
ผมมากนะ ผมมากนะ
มักส้ม
แล้วผมได้ใส่ไว้
ลมมันเยอะใช่ปะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว แซ่บเลยผม
ได้กั้งกั้งหน่อย
แต่กลางใหญ่เติบเลย
กินแซ่บซีนเอาเด้อ
เด้อ เสียเตเลโมซิโมโน
เตเลโมซิ
แซ่บ
แนวแดมึงสนับสนุนค่ายเด็กกันแท้เนี่ย
แซ่บครับ กิน
แซ่บ
กินจนหมด
ทำ
ยังซ้ำหัว
ซ้ำหัวปลา
ซ้ำหัวปลา
ซ้ำหัวปลากำลังแซ่บๆอยู่ นี่ซ้ำหัวปลาก่อน
นั่นเลย
ใหม่ๆสดๆมันแซ่บดี
เออ สด
ผมหมายนะบิ๊กเขาไปล่างเนาะเอาไปล่างเรา ยังไม่ตีเทื่อ
ฮักเนาะ
ตีมือเช้านี่ป้าไอฮานี่เปลี่ยน
หัวมันกับปกใหญ่
ซิ่งว้าให้บ่จัก
พักผ่อนกันเด้อเอาไว้มื้ออื่นเช้า ไว้ตึกป่าเล่นต่อเนาะ คืนนี้ก็ พักผ่อนเนาะ ตอนนี้ก็9:30ละ เจอกันมื้ออื่นเด้อนี่ พักผ่อนเนาะมาเปนอนอยู่นี่ ส่วนเขาเจ้าก็ กางเต็นท์นอนเนาะ เจอกันมื้ออื่น ตื่นเช้า
ตื่นแต่เช้าปัดกวดเฮือนซานเอาน้องน้อยหนึ่งเขาเฝ้าไฟ
บ่แม่นตื่นเช้าแหละบ่ได้นอน
เศร้า เศร้าโคตร
บ่แม่นตื่นเช้าแล้วเนี่ยบ่ได้นอน บ่ได้นอน
เออกิ้งขึ้นมาซอยเลย
โอ้ย
มา
ปิ้งสิ้นกินข้าวเช้า นั่นหมอ
กินข้าวปะกินข้าว
มา
ใครเถื่อ
มาพอลงเนาะ
กินข้าวกินข้าว
เจอใครเถอะไปเอา ของใครของเจ้าอ่ะ
บ่
ของเขา
ของวอบ
ฟ้าแหละ
เอา
ฟ้าแหละ
จุกก่อนพี่ก็ได้
เขาเอาไปตีอยู่ก่อนไปตีแล้วเขาหนักกัน ตีอยู่บนเก่าอยู่วัดโซ
มาฮอดท่าแล้วเด้อปลา
ขอโทษดิ
แต่บางนี่ที่เสียงขัดเลือดอยู่
เอาปากมา
เย็นอยู่ว่ะ
เอาปากมา
รู้นี่มันเย็นเลยเนาะ
น้อยมา
พอคนมา
เย็น
เย็นคนเต็มปุ๊บเนาะ
เอ้ยเย็น
แล้วเอาแล้วก็ปุ๊บซึ่งจังงาม
ทางเป็ด10 ลิตร
นี่คิดว่า
จ่องเหรอไอ้ปัวเหรอไอ้ปัวเปล่าเข้าไปอ่ะ
โอ้ได้แล้วมือนี้
เอาได้เอ็กก่อนวะ
ปลามือเดียว
ไหนก็ว่าส่งตัวใหญ่
ไม่เอาลายนะบิลลี่
นี่ยังบ่ได้ใส่
ได้นี่
ไปกัน
คือกัน
โอ้สายแท่ง
ปีศาจ
<laughs> ใส่ได้
ป่ามองไงป่ามอง
โอ้แล้วหามาตัวนี้นี่นะ
โคซกเลยนี่โคซกเลย
เอาได้
เอาเราพักโคซกมาดึงดู
แดงแล้วแหละ
มาเข้ามา เอาโทรศัพท์เลยของบิลลี่
บิลลี่เหรอจริง